ชายวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะคะ เลี้ยงควายเขายาวค่ะ ข้างละเกือบ หนึ่ง เมตรถึง สอง ตัวนะคะ มีผู้สนใจติดต่อซื้อในราคาที่สูงค่ะ แต่ไม่ยอมขายนะคะ ต้องการที่จะอนุรักษ์ควายไทยไว้ให้กับลูกหลานได้ชมกันค่ะ นายวานชมพูจันทร์ชาวนาอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบสาม หมู่ที่ หก บ้านไทยสามัคคี ตำบลหนองปลาปาก อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ได้กล่าวว่า ตนมีอาชีพทำนาและเลี้ยงควายมากว่า ห้าสิบ ปี ปัจจุบันมีควายที่เลี้ยงไว้ สาม ตัว ซึ่ง สอง ใน สาม เป็นตัวเมีย มีเขายาวเกือบ หนึ่ง เมตร ชื่ออีคำ อายุ สี่สิบสาม ปี และอีเพลิน อายุ ห้า ปี ส่วนตัวผู้ชื่อไอ้เดิน อายุ สอง ปี เป็นลูกของอีเพลิน มีเขายาวขนาดปกติสำหรับควายทั้ง สาม ตัวมีคนมาติดต่อขอซื้อแต่ไม่ยอมขาย เพราะรักและผูกพันกับควายทั้ง สาม ตัวเป็นอย่างมาก ได้บอกกับลูกหลานให้ช่วยกันอนุรักษ์ควายทั้ง สาม ตัวไว้ ก่อนที่จะไม่มีควายให้เห็น ปัจจุบันชาวบ้านส่วนใหญ่หันไปใช้รถไถนาแทน ควายก็หายาก มีราคาแพง ทำให้ขณะนี้ในหมู่บ้านมีควายเหลือไม่เห็นกี่ตัว หากตนตายไปก็อย่านำควายไปขายโดยเด็ดขาด ขอให้ดูแลรักษาไว้ให้ดี หากควายตายก็ขอให้ฝังไว้ข้างบ้าน สำหรับควายเพศเมียชื่ออีคำ เป็นควายที่ตนได้มรดกจากพ่อมากว่า สี่สิบ ปี ใช้แรงงานในการไถนาทุกปี ปีนี้ก็อายุ สี่สิบสาม ปี แก่มากแล้ว ส่วนอีเพลินเป็นลูกของอีคำ ทั้งสองตัวมีลักษณะของเขาที่งอกยาวออกมาทุกปี ลักษณะของเขาจะไม่งอเหมือนควายทั่วไป จะมีลักษณะโค้งเล็กน้อยไม่เหมือนควายทั่วไป วัดความยาวได้ข้างละ เก้าสิบ เซนติเมตร คนผ่านไปมาพบเห็น ก็จะขอถ่ายรูปมาติดต่อขอซื้อโดยให้ราคาสูง แต่ก็ไม่ยอมขายเพราะควายไทยทั้งสามตัวเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกัน และเลี้ยงชีพตนและครอบครัวด้วยการไถนา ทำให้มีข้าวกินทุกปี อยากให้ทุกคนช่วยกันอนุรักษ์ควายไทยไว้ เพราะต่อไปอาจจะไม่มีควายไทย เหลือให้ลูกหลานได้เห็นต่อไปค่ะ